สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสำนักสืบลับ เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นโศกนาฏกรรมของคนเกาะพ่อแม่กินครับ เรื่องราวครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2019 ตำรวจญี่ปุ่นได้รับโทรศัพท์ขอมอบตัวหนึ่งสาย ปลายสายที่พูดเหมือนเป็นชายชราคนหนึ่ง ชายคนนั้นบอกว่าตัวเองทำร้ายลูกชายแท้ๆ ทางตำรวจรีบรุดไปในทันที เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุก็พบชายวัยกลางคนรายหนึ่ง นอนจมกองของเหลวสีแดง บนตัวมีบาดแผล 30 กว่าแห่ง โดยที่เขาหมดลมหายใจไปแล้ว และพ่อของเขาหรือก็คือคนที่แจ้งความขอมอบตัว ยืนอยู่ข้างๆ เมื่อตำรวจมองเห็นคุณพ่อรายนั้น ก็ตกใจอย่างมาก นึกไม่ถึงว่าคุณพ่อวัยชรารายนี้จะเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ป่าไม้ และประมงญี่ปุ่น คุมาซาวะ ฮิเดอากิ วัย 76 ปี คุมาซาวะ ฮิเดอากิ เป็นปัญญาชนตามแบบฉบับทั่วไป สำเร็จการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยโตเกียว หลังจากเรียนจบในปี 1976 ก็เข้ารับราชการในกระทรวงเกษตรและป่าไม้ญี่ปุ่น และไต่เต้าขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ป่าไม้และประมง ในเดือนมกราคมปี 2002 คุมาซาวะ ฮิเดอากิ ยื่นลาออกจากตำแหน่ง เพราะปัญหาเรื่องนำเข้าเชื้อวัวบ้า และได้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำสาธารณรัฐเช็ก เรื่อยมาตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2008 สื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวว่าเงินบำนาญของนายฮิเดอากิรวมทั้งหมดมีถึง 60 ล้านเยน แปลงเป็นเงินไทยราว 18.2 ล้านบาท หลังเกษียณแล้ว เขากับภรรยาใช้ชีวิตในบ้านเดี่ยว2ชั้น ในแขวงเนริมะกรุงโตเกียว ชีวิตหลังเกษียณของเขาสุขสบายอย่างยิ่ง ในสายตาของเพื่อนบ้าน ออกไปเดินเล่นแถวๆบ้านกับภรรยาทุกเช้า เป็นฝ่ายทักทายเพื่อนบ้านก่อนเมื่อพบเจอ ภรรยาชอบรดน้ำดอกไม้อยู่ในสวน โดยเพื่อนบ้านให้สัมภาษณ์หลังเกิดเหตุว่า สามีภรรยาคู่นี้ดูไปแล้วนิสัยดีมาก ไม่มีท่าทีเดือดร้อนรำคาญใจอะไร และในสายตาของอดีตเพื่อนร่วมงาน นายฮิเดอากิซึ่งมีตำแหน่งสูงและมีอำนาจมาก เป็นคนที่แสนจะจริงจังและอ่อนโยน ทุกคนต่างเคารพเขามาก เรียกเขาว่าอาจารย์ ส่วนเรื่องภายในครอบครัว นายฮิเดอากิไม่เคยพูดถึงต่อหน้าเพื่อนร่วมงานมาก่อนเลย ทุกคนรู้กันเพียงแค่ว่า เขามีลูกชายหนึ่งคนกับลูกสาวอีกหนึ่งคน อย่างนั้นทำไมปัญญาชนแบบนี้ถึงได้ก่อเรื่องอย่างการทำร้ายลูกชายแท้ๆของตัวเองได้ลงคอ มีเรื่องซ่อนเร้นอะไรอยู่กันแน่ คุมาซาวะ อิจิโร่ลูกชายเกิดในครอบครัวที่มั่งคั่ง คุมาซาวะ ฮิเดอากิคนพ่อเราได้เล่าไปแล้ว ส่วนแม่ของอิจิโร่นั้นมาจากครอบครัวใหญ่ในจังหวัดไซตามะ ภูมิภาคคันโต มีความเกี่ยวดองกับครอบครัวของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แม่ของอิจิโร่มีมรดกจำนวนมาก รวมถึงอสังหาริมทรัพย์หลายๆย่านในโตเกียว ดังนั้นเมื่อครั้งที่พ่อกับแม่ของเขาแต่งงานกัน จึงเป็นเรื่องดีของแวดวงการเมืองและธุรกิจญี่ปุ่น คุมาซาวะ อิจิโร่เกิดเมื่อเดือนมีนาคมปี 1975 เขาได้รับการศึกษาอย่างปัญญาชนในสังคมชนชั้นสูงมาตั้งแต่เด็ก ในตอนนั้นพ่อเขาการงานรัดตัว การอบรมศึกษาของลูกๆ จึงเป็นหน้าที่ของแม่ไปโดยปริยาย และแม่ของอิจิโร่ก็เป็นแม่ที่มีการศึกษาตามแบบฉบับทั่วไป ซึ่งค่อนข้างเข้มงวดกับการศึกษาของลูก ในปี 1987 อิจิโร่สอบเข้าโรงเรียนมัธยมโคมาบะโทโฮที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นได้ โรงเรียนแห่งนี้ดังเพราะนักเรียนจำนวนมาก สอบติดมหาวิทยาลัยโตเกียว อิจิโร่เองก็เคยเปิดเผยความคิดของตัวเองกับคนนอกอยู่เหมือนกัน โดยเขาบอกว่า ผมรู้สึกว่าวิธีการสอนของพ่อแม่นั้นผิด ถ้าหากผมสอบได้คะแนนไม่ดี พวกเขาจะทำลายของเล่นกับโมเดลพลาสติกสุดรักของผมทิ้งต่อหน้าผม เป็นวิธีการลงโทษ ตอนหลังผมเลยขยันเรียน เพื่อพวกเขาจะไม่ทำลายของเล่นสุดรักของผม ความกลัวแบบนี้อยู่มาตลอด จนกระทั่งผมเรียนจบมัธยมปีที่ 4 มีครั้งหนึ่งผมทะเลาะกับพ่อแม่รุนแรงมาก และสุดท้ายผมก็ชนะ หลังจากนั้นนิสัยของผมก็ค่อยๆเพี้ยนไป มีรายงานข่าวกล่าวว่า อิจิโร่เคยดูถูกแม่ของตัวเองว่าเป็นแม่ที่โง่ และในตอนที่เขาอยู่ชั้นมัธยมปีที่ 2 ได้ลงไม้ลงมือกับแม่เป็นครั้งแรก เขาเคยบอกไว้ในอินเทอร์เน็ตว่า หากมีใบอนุญาตให้ทำร้ายคนได้ คนแรกที่เขาจะทำร้ายก็คือแม่ของเขา จากพื้นฐานครอบครัวคุมาซาวะกับสถานะทางสังคมที่มีอยู่เดิม ความสำเร็จของลูกชายต่อให้ไม่โดดเด่น แต่อย่างน้อยก็ไม่แย่จนเกินไป แต่อิจิโร่กลับเป็นพวกเกาะพ่อแม่กินโดยแท้ หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมแล้ว เขาสอบมหาวิทยาลัยโตเกียวไม่ติด จึงไปเรียนเสริมกับสถาบันสอนแอนิเมชันแห่งหนึ่ง จนสุดท้ายเขาสอบติดมหาวิทยาลัยโตเกียว ทว่าก็ลาออกกลางคัน หลังจากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อิจิโร่ก็สอบเข้าเรียนในชั้นบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยริวสึเคไซ และได้รับปริญญาโทจากที่นั่น ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่นายฮิเดอากิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ป่าไม้ และประมงญี่ปุ่น ฮิเดอากิผู้ซึ่งควรมีผลงานในเส้นทางราชการ แต่บังเอิญเจอกับปัญหาเชื้อวัวบ้าของเนื้อวัวที่นำเข้าจากอเมริกาในตอนโน้น เขาเลยยอมรับผิดเอาไว้ทั้งหมด หลังจากที่สูญเสียตำแหน่ง เขาจึงหมดหนทางจัดหาหน้าที่การงานที่มีหน้ามีตาให้แก่ลูกชาย ได้แต่ปล่อยให้เขาหลงอยู่ในโลกแอนิเมชัน ซึ่งกับเรื่องนี้ฮิเดอากิเคยอธิบายไว้ว่า ตอนนั้นเป็นยุคน้ำแข็งของการหางาน หมายถึงยุคที่หางานลำบาก สุดท้ายผมเลยแนะนำให้เขาไปทำงานที่โรงพยาบาลของหลานชายของแม่เขาเอง แต่ไม่นึกว่าลูกชายเขาจะเกิดความขัดแย้งกับหัวหน้างาน ถึงขั้นขู่ต่อหน้าสาธารณะว่าจะทำให้เขาตาย ตอนหลังอิจิโร่ซึ่งสูญเสียหน้าที่การงาน ก็ไปอาศัยอยู่ตามลำพังในบ้านหลังหนึ่งที่เป็นชื่อของแม่เขา และพ่อกับแม่เขาก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายรายวัน ให้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ ต้องการเงินแค่ไหนก็พยายามปรนเปรอให้ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสร้างปัญหา บ้านที่อิจิโร่อยู่ตามลำพังนั้น ตั้งอยู่ในย่านเมจิโร่ แขวงโทชิมะ กรุงโตเกียว ติดกับมหาวิทยาลัยคาคุชูอิน ที่ซึ่งเหล่าพระราชวงศ์ญี่ปุ่นจะมาเรียนหนังสือกัน แต่การแต่งเนื้อแต่งตัวของอิจิโร่ไม่ได้เข้ากับย่านนี้เลย จากคำบอกเล่าของคนแถวนั้น เขาไม่ชอบอาบน้ำ เนื้อตัวเป็นเมือกมอมแมม ถึงขั้นส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว มิหนำซ้ำ เขายังขลุกอยู่แต่ในบ้าน ไม่ก้าวเท้าออกจากบ้านเลยแม้แต่ก้าวเดียว ได้เป็นเวลาหลายๆเดือน เรียกว่าเป็นพวกโคคูนโดยแท้ อะไรคือพวกโคคูน กระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น นิยามไว้ว่า โคคูนคือคนที่ไม่ติดต่อกับสังคมเกินครึ่งปี ไม่เข้าเรียน ไม่ทำงาน ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอก ล็อกดาวน์ชีวิตตัวเองเอาไว้ และอิจิโร่ก็คือพวกโคคูน เขาไม่ออกจากบ้าน ไม่ติดต่อกับคนภายนอก ปัจจัยการดำรงชีวิตจะอาศัยพ่อทั้งหมด โดยจะส่งค่าใช้จ่ายให้เขา เวลาที่มาเยี่ยมเขาในทุกๆเดือน ขณะเดียวกัน พ่อเขายังช่วยเขาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านด้วย อิจิโร่ยังเคยโอ้อวดบนอินเทอร์เน็ตว่า ตัวเองรูดบัตรเครดิตตกเดือนละ 320,000 เยน แปลงเป็นเงินไทยราว 97,000 บาท เขายังบอกกับเพื่อนในเน็ตอีกว่า มันมากกว่าเงินเดือนที่พ่อแม่พวกแกพยายามหากันทั้งเดือนเสียอีก ต่อมาอิจิโร่ทะเลาะกับเพื่อนบ้านอย่างรุนแรง จากปัญหาการทิ้งขยะ และในวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2019 7 วันก่อนหน้าเกิดคดี อิจิโร่ในวัย 44 ปี ย้ายกลับมาอยู่บ้านของพ่อแม่ เพื่ออยู่กับพวกเขาจริงๆจังๆ แต่ก็นึกไม่ถึงว่ามันจะเป็นจุดจบสุดท้ายของชีวิตเขา เมื่อกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ อิจิโร่ยังคงหมกตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่เพียงอาศัยพ่อแม่ทั้งเรื่องกิน เรื่องอยู่ และของใช้ เขายังโมโหใส่พ่อแม่หนักขึ้นทุกวัน ตบตีด่าทอคนในบ้านอยู่บ่อยๆ แม่ของเขาเลือกที่จะหลบหน้าเขาเพื่อเลี่ยงการโดนเขาตบตี มีแต่ฮิเดอากิพ่อของเขาที่กล้ามีปฏิสัมพันธ์กับเขา ซึ่งอิจิโร่ก็ไม่ได้ทำตัวดีกับฮิเดอากิอะไรเลย ในวันที่ 26 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันที่ 2 หลังจากที่อิจิโร่ย้ายกลับมา พ่อกล่าวหาว่าเขาทิ้งขยะในบ้านไม่เป็นที่ ไม่นึกว่ามันจะเป็นการเรียกหมัดจากลูกชาย ฮิเดอากิในเวลานี้อายุ 76 ปีแล้ว ลองนึกภาพเอาแล้วกันครับ ว่าลูกประเภทไหนที่ทำกับพ่อวัยชราของตัวเองแบบนี้ นับจากนั้นฮิเดอากิก็เกิดความกลัวลูกชายตัวเองขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก พอนึกถึงท่าทางที่เขาตะคอก ก็ตัวสั่นงันงก ชนิดควบคุมไม่ได้ ถึงขนาดที่พวกเขาไม่กล้าอยู่ด้วยกับลูกชาย ได้แต่ตุนของกินง่ายๆ หลบอยู่ที่ชั้นสอง ช่วงบ่ายวันที่ 1 มิถุนายน ตอนแรกอิจิโร่คิดจะนอนกลางวัน แต่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งข้างบ้านกำลังเตรียมงานกีฬาโรงเรียนอยู่ เสียงตะโกนของเด็กๆ จึงดังเข้ามาอยู่เป็นระยะระยะ ทำให้อิจิโร่รำคาญ เดินงุนงานไปมาอยู่ภายในบ้าน เขายังโพสต์ในโซเชียลมีเดียอีกว่า เด็กพวกนี้เสียงดังโวยวายเกินไป ฉันจะทำให้พวกมันหายไปจากโลกนี้ พอได้อ่านคำพูดแบบนี้ของลูกชาย ฮิเดอากินึกถึงคดีหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นที่เมืองคาวาซากิ ประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 4 วันก่อน ฮิเดอากิคิดว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่ลูกชายจะไม่ได้แค่พูดไปเฉยๆเท่านั้น เขาปลุกความกล้าของตัวเอง เดินเข้าไปถามลูกชายว่าพูดแบบนี้ทำไม เธอบอกว่า ฉันเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงเพราะลูกชาย สามีเธอพยายามทำดีที่สุดแล้วเพื่อลูกชาย หวังว่าจะได้รับการลดโทษ ครอบครัวที่อยู่กันมาดีๆ แต่ท้ายที่สุดกลับบ้านแตกสาแหรกขาด มันช่างทำให้เรารู้สึกสงสารจริงๆ เจ้าพนักงานอัยการเห็นว่า ไม่ว่าเบื้องหลังคดีจะซับซ้อนอย่างไร ก็ไม่ควรนำมาเป็นข้ออ้างปิดชีวิตคนอื่น โดยร้องขอให้ศาลลงโทษจำคุกฮิเดอากิเป็นเวลา 8 ปี แต่ทนายความของฮิเดอากิเสนอว่า จำเลยพยายามปฏิบัติตามความรับผิดชอบ และภาระของตัวเองในฐานะที่เป็นพ่อ หวังว่าศาลจะพิจารณาตามเหตุการณ์ ขอรอลงอาญาจำเลยแทน ในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2019 ศาลกรุงโตเกียวได้ออกคำพิพากษาสำหรับคดีนี้ โดยในที่สุดก็ตัดสินจำคุกฮิเดอากิเป็นเวลา 6 ปี หลังเกิดเหตุมีชาวเน็ตจดจำอิจิโร่ได้ว่าเป็นผู้เล่นชื่อดังของเกมเกมหนึ่ง โดยอิจิโร่จะโพสต์ข้อความ 12 ข้อความในทุกๆวันตลอดเวลา 8 ปี เขาเคยอวดในโซเชียลมีเดียว่าตัวเองมีพ่อเป็นข้าราชการ และยังบอกอีกว่าเขาสามารถใช้เส้นสายของพ่อบังคับปิดบริการเกมดังกล่าวได้ด้วย อิจิโร่ไม่ละอายใจในพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงของตัวเองสักนิดเดียว เขาอ้างว่าตัวเองเคยเรียนศิลปะป้องกันตัว เคยคว่ำอันธพาล 3 คนได้ด้วยมือเปล่า คนทั่วไปไม่มีทางเอาชนะเขาได้ แถมเขายังเคยเล่าเรื่องที่ทุบตีแม่ตัวเอง ตอนเรียนมัธยมปีที่ 2 ด้วย โดยบอกว่าจนถึงตอนนี้เขายังจำความสุขที่พูดกับแม่ได้ว่า ในเมื่อคลอดผมออกมาโดยพลการ ก็ควรรับผิดชอบจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนผมตาย จิตแพทย์ของอิจิโร่ได้เล่าขณะให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า อิจิโร่เป็นโรคความบกพร่องของพัฒนาการแบบรอบด้าน อาการของโรคคือ ขอแค่ไม่ได้ดั่งใจก็จะหวาดหวั่นและทำร้ายคนอื่น แต่ตัวเขาไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย มีแต่พ่อของเขามารับยาแทน เรื่องราวยุติลงที่จุดนี้ เชื่อว่าพอทุกคนได้รับชมกันจนจบแล้ว คงจะรู้สึกหดหู่มากเหมือนๆกับผม เพราะเหตุใดถึงเลี้ยงลูกออกมาเป็นแบบนี้ได้ หรือว่าเขาเกิดมาพร้อมกับยีนที่ใช้ความรุนแรง หรือว่าเกี่ยวกับการเลี้ยงดูแบบเข้มงวดในสมัยที่เป็นเด็ก ถ้าอย่างนั้นทำไมน้องสาวเขาถึงไม่มีแนวโน้มการใช้ความรุนแรงแบบเขา สำหรับในเรื่องนี้เราจะไม่สืบสาวกันให้มากเกินไป ในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายนี้ สิ่งที่ผมอยากจะคุยกับทุกคนคือปัญหาการเกาะพ่อแม่กิน เมื่อพูดถึงพวกเกาะพ่อแม่กิน คนส่วนใหญ่อย่างพวกเราอาจนึกถึงคนวัยหนุ่มสาวที่ไม่ยอมหางานทำ อาศัยเงินพ่อแม่ดำรงชีพหลังจากที่เรียนจบแล้ว นี่คือภาพดั้งเดิมที่เรามีต่อกลุ่มคนเกาะพ่อแม่กิน แต่ทุกคนอาจนึกไม่ถึงว่าที่ญี่ปุ่นวัยกลางคนคือกลุ่มหลักของพวกเกาะพ่อแม่กิน จากสถิติในปี 2018 มีชาวญี่ปุ่นอายุ 35-55 ปี ราว 5 ล้านคน อาศัยอยู่กับพ่อแม่ และ 1.2 ล้านคนในนั้น คือกลุ่มเกาะพ่อแม่กิน ซึ่งคิดเป็น 1% ของประชากรญี่ปุ่น พวกเขาอยู่แต่ในบ้านเป็นปีๆ และใน 3 คนนั้นจะต้องมี 1 คนที่ใช้ชีวิตโดยอาศัยเงินบำนาญหรือเงินสะสมของพ่อแม่ คนกลุ่มนี้จะกินฟรีอยู่ฟรีในบ้าน นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 90 ตราบจนถึงปัจจุบัน 20 กว่าปีที่ผ่านมา จากอายุ 20 ต้นๆ พวกเขากลายเป็นคนอายุ 40-50 ปีแล้ว เรียกว่าเป็นคนเกาะพ่อแม่กินรุ่นบุกเบิก ในสังคมญี่ปุ่น พวกเกาะพ่อแม่กินในกลุ่มอายุนี้ถูกตั้งชื่อว่า 8050 ซึ่งความหมายว่าพ่อแม่อายุ 80 ดูแลลูกๆอายุ 50 ที่ญี่ปุ่นมีพวกเกาะพ่อแม่กินอยู่คนหนึ่งชื่อว่าโยชิฮิสะมาเอดะ เขาอายุ 70 กว่าปีแล้ว ใช้ชีวิตตามลำพัง ไม่ได้แต่งงาน ตลอดทั้งชีวิตเขาเคยทำงานอยู่แค่ 2 ปี พ่อแม่ของเขาร่ำรวยมาก หลังจากพ่อแม่เสียชีวิต เขาได้รับมรดกทั้งหมด อาศัยอยู่ในคฤหาสน์โดยไม่เคยเก็บกวาดทำความสะอาดเลย ภายในบ้านจึงมีขยะกองโต เขาเล่าว่าหากใช้เงินของพ่อแม่หมด เขาก็จะไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว รายการ Can I Follow You Home ของสถานีโทรทัศน์โตเกียวประเทศญี่ปุ่น เคยทำสกู๊ปเรื่องโยชิฮิสะมาเอดะ ใครที่สนใจสามารถลองไปหาชมได้นะครับ ภาพของการเกาะพ่อแม่กินในแต่ละระดับมีปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วทุกมุมโลก การโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ไม่พึ่งพาตัวเอง กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่พบเห็นได้บ่อยไปแล้ว ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ราคาบ้านสูงเกินไป รายได้ไม่สมดุลกับค่าครองชีพเกินไป ตัวเองมีความต้องการสูงแต่ความสามารถต่ำ การสปอยของพ่อแม่และอื่นๆ ล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์เกาะพ่อแม่กิน หากพิจารณาถึงสภาพความเป็นจริง เวลาที่ลูกอยากทำเรื่องอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีความสามารถทางการเงิน เช่น เรื่องของการซื้อบ้าน ถึงเวลานั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง ที่พ่อแม่จะสมัครใจเอาเงินส่วนหนึ่งออกมาช่วยเหลือ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง สามารถแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ และอย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ